สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกคนทุกคนสุหมกสุบอน ติดตามรับชมสองสาวบัวไลพี่น้องเอ้ย เปิดออกมาก็เห็นไฟลุกวุบวุบโดดพี่น้องเอ้ย เฒ่าแม่เพิ่นอัน
ลูกขี้ตก
จูดขี้ตก
ให้กองไฟ
เอาไว้ดังไฟไปหากะ ไปหากะยากเนี่ยพี่น้องเอ้ยกว่าสิได้ เพิ่นจูดนะนะจูดใส่กันซ้ำ
เอามาเปลี่ยน
เด้อมันสิรวบแต่นั่นนะ ตัวนั้นออก จูดให้มันเปื่อยพี่น้องแล้วก็ซับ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  เพิ่นหามาน่ะเป็นทงเนี่ยน่ะนะ
เพราะว่าใส่ปุ๋ยใส่ปุ๋ยมาตลอดงามเนาะ
อันนี้นะยังบ่ทันได้นั่น บ่ทันได้แล้วพี่น้องหากระจุดไฟ เอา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 
และของ ว่าใส่ปุ๋ยแล้วมันจะได้บ่
มันเหาะนะ ไฟลุกพี่น้องเอ้ย
แล้วถึงจะพูดใส่ปุ๋ยใส่ปุ๋ยแล้วมันติดบ่เนี่ยนะ
ของบอกว่าว่าก็บอกอุ้ย
มัน
ไปจับ ลวกมือตัวเอง
เอาเลย
แล้วก็ไปจับมันก็
เอาบ่จับมือเอากับกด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 
ฟ้าโลด
เออ
จะได้ ลวกสิ
แล้วใส่แต่
เพื่อสิจูดให้มันมันเปื่อยป่ะแม่ ปูดให้จูดให้มันเปื่อยแล้วให้มันติดกัน
โลด
เพิ่นบ่มักปุ๋ยหลายว่ะ
ทราบผมใหญ่
มักเคมีนะ
จูดให้ ขี้ตกเปื่อย
ทราบตัวหนึ่งเนี่ยตัว
เปื่อยแล้วมันจะ สิเฮ็ดเป็นก้อนเป็นก้อนนะพี่น้องสิใส่ถุงยาง แล้วก็สิใส่ถุงยางถุงยางแล้วแล้วก็
คือคนมักชั่วภาพคนละจ้ะ
ทุบทุบ เอายังทุบก็ได้
อืม
เพราะว่าอันนี้เป็นขี้ตก ขี้ตกก็กุ้งพี่น้องเอ้ย หายากได้พี่น้อง เอาไว้ดังไฟ ดังถ่านดังอันนะ ดังไฟหนึ่งเขาพี่น้องเอ้ย ดังไฟเห็ดอยู่เห็ดกิน อืมกำลังเปื่อย ซับสมือยายนะ แบบ เห็ดแบบ
ว่าว่าเมามัน
ใหม่เมื่อ
มันกูหามกูว่าไปเลยเป็นยังกูเอากูนี่
เห็ดแบบใหม่ตะกี้นั้นเพิ่น ห่อเอาไปตอง เอาไปตองอันนั้นมาห่อโลด ไปตองกุ้งมาห่อมาห่อซับซับซับแล้วก็ห่อ อันนี้เพิ่นจักไปได้สูตรได้ใส่มา เพราะว่าเอาไฟมาดังว่าซะมากะลูกแล้ว
กบบ่เห็นบ่บัดกบ มันเสียงเบริสุทธิ์มาถูก
เพิ่นได้สูตรใหม่มาดังไฟ ดังไฟไว้ ดังไฟใส่ แล้วก็ให้อันขี้ตกละลาย แล้วก็ซับซับซับ
จับไพ่
ออกเลยไหมคะ ยายเฒ่าเป็นผู้จับ
ข้าวหัวขาวจุก
มันจะไม่มี
หมูมากคือมันร้อนๆเขา
อืมจับก็ จับบ่ให้ตึง
มึงเบิ่งลูก
เปลี่ยนคนจับ
แม่นบ่ อู้หักเขา
เปลี่ยนคนจับแล้วพี่น้องเฒ่ากิดผลจะจับให้ไม่ใหญ่ ระวังมันถือมือร้านเด้อ
เลือกนะผาคนนี้
อืม ดี กำลังอันนั้น ไฟหมดเลย ปกติเอาขี้เลื่อยใส่ไหมเอ่ยพอดีคัก
ช่วยเขาฟังบอก
ไอ้อย่างพันพันกบวง
จักยองเลย
ยังยังอืม
หลังจากที่ว่าอันไฟหมอดบ่เลยดับบ่เลย ถึงก็ตำไอ้ซับ เอาเสียมซับให้มัน
หยามันเกาะใหญ่เลย
ให้มันมุนนั่งให้มันมุนเป็นก้อนน้อยๆน้อยๆพี่น้องเอ้ย ตัวนี้ง่ายกว่าบ่แม่ จะได้สิมีถุงยางใส่
มาของยางกูแข็งอ่ะกูจุฉุบมึงเจ้าบักใหญ่บักใหญ่คนละ กูไปจุมันเช้า จะมาขายมันคือยิ่งบอกไงเนี่ย
อืม
เห็ดเราพูดไง
แล้วพูดปุ๊บนี่แหละ
อยาก
พ่อแม่เพิ่นกำลังเอาใส่ถุงยาง ใส่ถุงยางอันไว้เพิ่นก็สิทุบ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  ทุบไว้ยามนั่นนั่นนะไว้ดังไฟพี่น้องเอ้ย
บีเอาบีเอามันบริเหียได้
บีเอามันบ่ได้ยากได้พี่น้อง
บีเอาเถอะเนาะเถอะเนาะ
มีแต่เพิ่นน่ะแหละไปหาผู้เดียว
จกมันย่างจะก็มีนะชู
มือมือ
คมลงซะก่อนแม่
เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเอ้ย
ทุบ ทุบซะก่อนนี่ ถูกให้ให้มันหยุบลง ฮะเถอะ แต่ตีนเหยียบบ่ได้พี่ดอกเอ้ย โอ้ยท้องสีเด่นท้องสีแตก
ท้องสิแตกแล้วติ
ใครแน่มันบ่ติด
ไงยังไพ่บ้านนอก
เนี่ยดังไฟบ้านนอกพี่น้องเอ้ย อยู่ในเมืองก็หายากพี่น้อง
หัวใจบางไงเราจะตายไป
กำลังเหยียบ ใช้มือบ่ถนัดพี่น้อง นี่พ่ออะไรทำนี่ อืมพี่น้อง เป็นแผ่นเลย เป็นแผ่นพี่น้องเห็ดเป็นแผ่น แล้วก็หาเวลาเฮาอยากดังเฮาก็บี้เอาบี้เอาทีละ ทีละหน่อย หักลายเติบได้ผู้พ่อแม่เพิ่นไปหา บ่ได้อยู่ซื่อๆดอก หาขี้ซี่ขายหาขี้ตก ไปซื้อก็ขายขี้ตกเพิ่นก็ดี
เอาเงินคือบอกคือผู้เชี่ยว
พอได้เงินซื้อหมากซื้อผู้เพิ่นพี่น้องเอ้ยเขี่ยวหมากแล้วเก่งเก่ง ซื้อหมากซื้อผู้อ้าว ปาดผู้หัวก็ดิ กองกองกันอยู่ นี่เงินซื้อหมากซื้อผู้เพิ่น หาไก่ซี่ก็พอได้จะซื้อหมากซื้อผู้อะไรพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็บ่จักแนวหาดอก
บ่ได้ถามมึง
ไม่ได้ร้ายหรอกไม่ได้ร้ายหรอก
บ่มีเงินค่าเงินขายหาที่ขี้ของกกไม้
หาขี้ซี่
มีพระก็กินเรือทุกกระทะ แล้วมันคือเลย เราอะไรกัน
ตัวที่สองพี่น้องเหยียบไปเลย ยังจะไปหาอยู่ไหม บอก
ต้องถูกไปมันต้องชี้ชวนไป
อืม
ไปทางไหนบ้านนี่
คู่พระหัวขนม คือข้องไป
ได้สี่อันแหละพี่น้อง เขาเจอเหยียบ ยังที่จูดใหม่อยู่ตัวน่ะ รอจูดใหม่ ตัวนี้กำลังเทพี่น้อง
น่ามากินปะ นึก
จูดอีกรอบสามพี่น้องเอ้ยหัน กำลังจูดจับไว้เลยก็ลูก
ย่างเด้เขียวก็กับ
กินกับงานกับงานจะเข่งกับเข่งเบิด
เขาก็เหรอ
อืม
กินนี่จะงม
เบิ่งแน่พี่น้องเอ้ยโอ้
ทุ่มใจอะไร กระโดดนี้
อืม เพิ่นกำลังดังไฟ
ทุ่มใจ แม่น่ะบอกทุ่มใจ เมาบอก
โอ้ออกมาห้ามทงยางนี่ลูกเก็บเอา
ทุ่มไหน
เอาความนั้น
โอ้พี่น้องเอ้ย
ดูลงมา
มันกำลังคนอีก อืม
มันจะจบกันไป
งัวเราปล่อยลงหลุมมันจริง
ให้กูจับหายบาด จะให้เรื่องคือ จับกดมันถูก
เฮ็ดเฮาในเฮาหมูคือบ่ขาย
เพิ่นกำลังจูด
เขาจะพอตะกี้นี่จะเอาไป
อืม
มันมัดเสือโลก มันแบบมันไหนจะได้
โถโอ้ ไฟดับเด้อพี่น้อง
เอามา
เพิ่นก็สิใส่ถุงคือเก่า
เลยครับ
โอ้ยเอาเนี่ยนี่
เสียดายเพิ่นว่า
เสียมา
กว่าสิหาหาได้นี่ลำบาก
จับตัวนี้แบบจับตัวนี้
ตักใส่ถุงคือเก่าพี่น้องแล้วก็เหยียบคือเก่า เห็ดสองถุงแล้วแม่
ถ้าเราเหยียดไว้แต่มัน เหมาะจะกัด ถ้าทำบนล้นไฟเหมาะ
แม่ไม่ใช่แม่ไปแบบ
ถุงยางในใส่กับบริยัง
ถ้าล้นไฟเหมาะบ่เขา
พอแล้วซ้ำนะ
มันของเรา
ล้นไฟเหรอบ่เขา มากินตรงนี้บัดนี้
เหยียบ
โอ้ยมือดำมือแดงเนาะ มาห่อเด้มือดำให้ถึงจัง ติดมือติดตีน
หนูกับหมักกัด
อืม
อันนี้บ่ยากห่อ
เปียกแห้งกับเปียก
ปลาหัวจะไป
แต่มันคือก็ติด
ห่อแล้วก็ติดมือติดตีนพี่น้องเอ้ยเหม็นก็เหม็น
เลือดสี่กับเบิด พระจันทร์ยังบ่มีพระเจ้า
เสร็จเรียบร้อย
ยังบ่มีจันทร์บ่
อยู่ไทยนะคือสิบ่มีดอกพี่น้องเอ้ย
โอ้ยมีน้ำมันกิน
อันนี้นะ จับถุงให้แม่ใหญ่นะลูก
ก็มา
พูดเลย
พากันเลิกโรงเรียนมาให้กินข้าวยาทอดเจออีทอดคิด แล้วแหละพี่น้องสองถุง รวมทั้งเบิดได้ยังบ่ทันได้รวมรวมที่ได้นะ
ย่างเอา
เราก็ได้หกถุง ตัวนั้นอีก
ยาหลังตัวนึง
ถุงใหญ่เลยตัวนี้ ตัวที่สี่ป่ะแม่ กะละมังที่สี่
ว้าว ว้าว
สี่กะละมังสี่ขั้นสามพี่น้อง สี่เถื่อจูด ถ้าก็สิเคยเห็นเพิ่นเฮ็ดนี่แหละบ่เคยเห็นจักเถื่อ สูตรใหม่ ห่อกระบองสูตรใหม่ใส่ถุง
ตะกี้เนี่ย
ตะกี้เอาแต่ใบตองกุ้งมาห่อมือนั่นดำมืด
ไก่ไผ่กับยาญาติแต่มันใหม่เนาะ
อืม
แต่คุมืออื่นจะบริยานใหม่ยังมือ
สมมือเอาอันอาดก้อนยังไงแม่ขึ้นใหญ่แท้นะ
แห้งอภัยมา
ก้อนขี้ตกเตะน่ะนะ
อืม
อุ้ย
แห้งอภัยมาใหม่มาจุจับ
สมก้อนใหญ่แท้
ขี้อดมันบอก
อืม
ใหญ่นั่นนี่นะตะกี้มันมีแต่โจมเอาโจมเอาแหละตะกี้ขี้อดนะ
ป้าหัวกู
ตะกี้แล้วก็เคยไปหาอยู่พี่น้องเดี๋ยวนี้บ่ได้ไปหา
Video.Guru จบเอา
เพราะว่าอันเดี๋ยวนี้กุ้งก็หายาก
เขาอันอีสัตว์เขาบ่ได้หลายประทูหรอกตะกี้
ถามมันเลย
จุดตัวที่สี่พี่น้องเอ้ย
เนี่ยวันนี้มันไม่เกี่ยว
กำลังสีเสียดสิ้น น้องเอ้ย เหยียบอีกแล้ว อืมใส่ถุงใหญ่อะไรไหมเอ้ย ขอบใจแล้วนะแม่ รอบสุดท้าย
อันตัวนี้สูงกว่า
เมนเททงขาดนะพอใส่
ได้จักถุงสองสี่ หกแปดถุงพี่น้องเอ้ยทำได้แปดถุง
ยินบอก ทงขาดนะฮะนั่นแท้บ่ฮุบแต่ทงตัวนี้ มันเต็ม
ได้แปดถุง
นี่สูงตลอดไหม
ใส่กระสอบไว้บาดิเสร็จเรียบร้อยเลย ไฟดังไฟพี่น้อง
แต่ยังขึ้นหนัก
แล้ว
ยังขึ้นหนัก
ตัวนั้นถุงเออเปลี่ยนถุงซะ
นั่นแหละอยู่นั่นน่ะ
ใส่กระสอบไว้บาด ใส่กระสอบเมียนพี่น้องไว้ดังไฟ
เรื่องไร
ได้แปดถุง
สาม สี่ อุ้ยตายเยอะอยู่
ได้แปดถุง สี่กันสามแปด กันสามละสอง
เจ็ด แปด
แปดถุง ได้แปดถุงพี่น้องเอ้ย ไว้อัน
มันบ่เข้าคือเก่าแล้ว
ดังบัดยามนา
เขาอยู่
ไว้ดัง ยำหายยำนา จากผักกาดเห็ดผีสั่งพี่น้องเอ้ย ชั่วชั่วอยู่
ไป
สูบลมโหลด
มาดูตอนนี้
หนึ่ง หนึ่งเอาออกก่อน อืม
ว่าอันไหนออก
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องเนาะ
ขีดแต่ก็มัน
ขอขอบขอบใจผู้ที่เข้ามารับชมคลิปสาวบัวไลแต่ต้นจนจบเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
อยู่ดีมีแฮง
สบายด
ทุกคนทุกคนทุกคนสบายดีเด้อพี่น้อง
ี